สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ ชุดการ์ดดูดฝุ่นนะครับสำหรับงานตัด ยี่ห้อ Bosch รหัสสั่งซื้อนะครับคือ 1619P06514 ตัวนี้นะครับสามารถใช้กับ สินค้า Bosch ได้ตามในนี้นะครับ ท่อตัวนี้นะครับจะเป็นท่อไว้สำหรับ ใส่สายดูดฝุ่นนะครับแล้วตัวนี้สามารถปรับ ขึ้นลงได้นะครับ โดยการหมุนล็อกตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องเจีย Bosch มาใส่ให้ดูนะครับ ผม นะครับตัวฐานสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับขึ้นลงให้ดู ปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เอาไว้สุดเลยนี่ครับ ก็ไว้สำหรับในการตัด ชิ้นงานต่างๆนะครับโดยการก็สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ จะมีฐาน ด้านล่างนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ